ลองแรง
นี่สิ
หมูแม่พันธุ์โอ้
โอ้
นี่แม่ลูกลูกหมู
ออกเขาสิมาเอา เอามา พัก
ใส่คอกได้สิพ่อออกครับ
นี่เขาสิมาเอา มือนี่ละ
ตัวเท่าไรนี่
ให้เขาพันแปดจังหวะ
โอ้มีว่ารุ่นพันแปด
แมน
โอ้มันเป็นหมู เขาเอิ่นหมูหมูหยังครับหมูเนื้อ
หมูเนื้อ หมูเนื้อหมูขาวหมูเนื้อ หมู
แม่นี่แม่นี่ลูก คือมีลูกตัวเดียว
เจียวไว้แต่เฮ็ดพันธุ์
โอ้ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์เพิ่ม
เขาเอาไปนี่หมูเดือนหนึ่ง กินอาหารมื้อละ
ตัวแบบใหญ่
ถ้วย
โอ้ตัวใหญ่ครับ
ถ้าแม่นเขาไปขุนบ่ยังเสียมันใหญ่กว่านี้ในวันนี้
โอ้โอ้ตัวนี้สิเป็นแม่พันธุ์
ตัวนี้มันบ่ได้เร่งอาหารแบบหมูขุนให้กินธรรมดา
อืม
โอ้ยใหญ่ดีอ่ะ
อู้
โอ้ตัวนี้ท้องแล้วบ่ครับนี่
ก็ปลายเดือน
โอ้ตัวนี้สิคลอดปลายเดือน มันรุ่นนี้มันมันคลอดเทื่อละจักโตวะนี่
แล้ว แต่แล้วแต่มันกำหนดบ่ได้หรอกนั่นแม่นั่นยังสิบสี่
โอ้
มัน ส่วนมากก็สิอยู่วางสิบ สิบขึ้นนี่ละ
อืม
จากสิบนี่ก็หลุด
อาหารนี่ เป็นเป็นหัวอาหารบ่หรือจั่งใดคือมีห้ำแม่นบ่ครับ
แม่แม่พันธุ์นี่ หัวอาหารสมห้ำ
โอ้หัวอาหารสมห้ำ
บ่คือหมูขุนหมูขุนเนี่ยเล่นแต่ หัวอาหารอย่างเดียว
โอ้ นี่คอกนี้เด้บัดนี้คอกนี้ อีกมื้อใดสิได้ออกครับนี่แนวนี้
อีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกอาทิตย์หนึ่ง
ตาหมูก็จังตาคน
แม่นกำลังให้กินอาหารอยู่นี่
โอ้สุดยอด เพาะหมูขาย
นี่แม่สิบสี่กำลังออกเลย อาทิตย์หนึ่ง
แม่นี่สิบสี่ตัว อีกอาทิตย์โอ้
นี่นะครับกำลังเป็นห้องบีอยู่
สิบสี่ตัว แม่นี่จักตัวหำนับเบิ่ง
แม่นี่ แม่นี่ออกที่แรกออกสิบบัดนี้เหยียบ
โอ
ตอนนั้น้ลูกขึ้นเหยียบ เสร็จตัวหนึ่ง
เหลือเก้าแม่นบ่
เหลือเก้า
ว่ะ โอ้แต่อ่อนซ้อนใหญ่คัก
บายเลยบ่
โอ้แม่พันธุ์ทางทางไหนมาเอาเอาไปเลี้ยงเนี่ยครับ
น้ำบานเฮาก็มีอยู่สุรินทร์ก็มี แถวเดชก็มี
เริ่มต้นคือพันแปดแม่นบ่ครับนี่
แม่น
พร้อมพร้อมปล่อยออก โอ้รายการ รายการมือหมูคลอดแม่นบ่ครับนี่
แม่น
มือคลอดมือผสม
เออขอดนี่ก็ตก
โอ้สุดยอด แม่นี่บัดนี้
ตาคือคมแต่ตัว
นี่กำลังสมบ่เนี่ยว่าผ่านหรือบ่
เอาสมเทียมหรือสมโตครับเนี่ย
สมสมเทียมสมหลอด
โอ้ ฮอดมันใหญ่ขนาดนี้นะ
นี่ดิ นี่ดิ ใหญ่หรือบ่ใหญ่รุ่นสามร้อยโลเท่านั้น
เฮ้ย อีหยังตัวนี้
กับเมียพันธุ์คือกัน
แม่พันธุ์คือกัน คุยมันมันกินเสือกมัน บ่อันบ่ครับบ่คาคอมันบ่ มันยำเสือกไหมครับ
ไปเล่นมากกันเนี่ย
ป๊อดหมูมันใหญ่ขนาดนี้นะ มันจักปีอายุจักปีแล้วครับนี่
ก็บ่ได้หลายปีได้ลูกหาสูตรตน
ลูกหาสุด แม่นี่ท้องคือกันแม่นบ่ครับนี่
บ่
ตัวนี้บ่ได้สม
ต้นมันนี่สมว่าสิปล่อยออก มัน
มันมันเป็น คันปล่อยออกนี่เป็นราคาเนื้อแม่นบ่ครับ
เป็นราคาหมูหมู ที่ว่าโลกที่จะได้กันเป็นหมูแม่ห้างเอิ้น
โอ้หมูแม่ฮ้าง โอ้ตายสุดยอด เบิ่งเบิ่งตัวนี้เด้บักละ ตัวนี้แม่สาวบ่คือคือจักหน่อยกว่าหมู่
บ่เขาเอา ลูกมันไปเบิ่ง วันที่
โอ้ลูกเพิ่งออก
เอาลูกมันไปเบิ่งสี่ห้ามื้อ ฮัลโหล เออวัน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 ต้มเหรอเนาะ บ่
หมูนี่จักเดือนมันมันสมมันออกแล้วมันสมเทื่อหนึ่งครับปีหนึ่งมันจักเทื่อ
ปีละสองเทื่อ
ปีละสองเทื่อเทื่อละตัวละ ตัวละสิบ เฉลี่ยแล้วคือสิบตัวแม่นบ่ครับ
แม่นเรียนแล้ว
อ่าเฉลี่ยตัวละสิบ
หน่อยหลายสิบ
สิบบาทนี่ตัวละพันแปด พันแปดเท่าไหร่บัดหมื่นหมื่นแปดพัน
หมื่นแปด
หมื่นแปด สองปี โอ้สองตัวบัดนี้
สองเทื่อ
โอ้สองสองเทื่อปีหนึ่งสองเทื่อเนาะ เป็นเท่าไหร่ครับบัดนี้ เป็นสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นหก
สามหมื่นหก
โอ้โห ตัวละสามหมื่นหก เฉพาะตัวเดียวได้ครับนี่ กล้วยมันดี
ก็คือก็คือข้อนี้ไม่หลอกสิบสี่มันวะ
ครับ
ส่วนมากมันสิสิบขึ้น สิบสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกก็มีได้ต้องเถื่อ
โอ้
ม่วนแม่ไม่ยังถึงก็ เก้าสิบอันแม่แม่สาวมันออกเนี่ยเขา อันนั้นลูกมันนั่นแม่นั่นเอาไปหันไปเขา
แม่นั่นตอนนั้นแม่
ม่วนท้องแรก
ท้องแรก
กำลังท้องแรก
มียักษ์โตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบก็มีลองแรงกันสิกิน
สิบโต สิบโต ปีหนึ่งมีรายได้หลายปานใดบัดนี้ครับเอาเอา เอาเอาแต่กำไรมันนี่ล่ะ
ห่วย
ที่แต่หมูนี่นะ
มันตกไป เค็มๆ สองแสนนี่ยืนนะ
โอ้โหทุนวะนี่ทุนต้นทุนมันหลายไปเลย
มันถ้าขายแล้วถ้าขายแล้วมันสิตกไปสาม สามแสนพุ่นแหละ สาม
ขาขายเบิด
แต่ว่าหักค่าใช้จ่ายแล้วมันก็สิอยู่หลักสองนี่
โอ้
นี่เมื่อทุแม่นี่ออกชุดหนึ่งชุดหนึ่งมันแสนกว่าเลย ลูกมัน
โอ้ โอ้ย
ที่ไร่กะ สามแสนสองชุด
เอาเอา
สามแสนก็หักไปเหลือแสนหนึ่ง
เอาดิเอาเอาเอาจริงๆบัดนี้ควายกับงัวโอ้งัวกับหมูบัดนี้
สู้ตัวนี้บ่ได้
สูตรมึงแม่นบ่
เพราะตัวนั้น มันอันนี้อยู่มันใช้เวลาโดน
เออแม่นอยู่ครับ
ตัวนี้
ปีหนึ่งก็เห็น
ได้เงินไว้
เอ้
แต่ว่าคันผู้ขุนถ้าราคานี่สู้ผู้ขุนบ่ได้ได้วันนี้
ย แม่นบ่ครับ
ผู้ขุนได้หลายแต่ว่ามีทุนขุน ทุนทุนมันสิ
ต้องต้องใส่ทุนแม่นบ่ครับตัวคุณนี่
แม่นทุนหลาย ตัวนี้ทุนทุนสิบ่หลายปานหมูขุน
โอ้
หัวอาหารสอบหนึ่ง แต่ว่าห้ำ เขาเน้นห้ำ
ห้ามไปเอาใส่ครับอันนี้
ห้ำบ่บ่ได้ยากมีแต่เขามาส่ง
เขามาส่งเลย เออง่ายดีแท้
บ่ทันหมดก็ยังมาส่ง <laughs> บ่ได้ยากบ่ได้
น้ำบ้านเฮานี่บ่หรือ
บ้านทั่วไป
ทั่วไปโอ้ เขามาส่งเลยโอ้ต้องต้องมีทุนสำรองเลยแม่นบ่ครับ
แม่น ยามนี่บ่ยากหรอกยามยามยามนั่นยามเขาหมดสมมุติว่าเขาหมดเขาบ่ทันเขาก็ไปเอาลงสีใหญ่แน่ ทั้งสำโรงเคยไปเอาประจำ
โอ้ลงสีใหญ่เนาะมัน
แม่นบ่ขาด
เพราะว่า เราบ่ได้เน้นเน้นหัวอาหาร
เดี๋ยวนี้ สิขยายออกไปอีก หลายแม่อยู่กำลังกำลังอัน
เขาเอา เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์นี่เขาเลือกแนวใดครับ
นั่นเด้ไปเบิ่งมันทีละ อีนอน
เขาเลือกเอาจากจากจากแม่ลูกแม่ธรรมดานี่แม่นบ่ครับ
โอ้ยจะไปหลงล่มเขาพวก
ฮะ
แม่ธรรมดานี่ล่ะ
พ่อ
แต่ว่า พอพันธุ์นั่น ถ้าที่เป็นสายตรงก็คือ คือเอา สายเดียวกันสม
โอ้มัน
ล็อกกับสมล็อกแปลว่า นั่นเลือดร้อยนั่นอีแดงแดงนั่น นั่นเราหมูล็อกสมหมูล็อก เลือดร้อย สายตรงเขาเอิ้น ถ้า อันนี้ก็สม แม่ล็อกพอลาดไปจังสัน
มันตัวนี้สิเป็นเป็นแม่พันธุ์สิขยายเพิ่มจักโตครับ
แม่อันนี้กำลังเก็บไว้ตัวหนึ่ง
โอ้ คือเอาคือเอาลูกคอกธรรมดาเฮานี่แม่นบ่ครับ
ทองแรง ลูก
นอน
นอนนอนเลย
มีวิธีแนวใดมันกันยุงกันหยังให้ให้เขา
อยู่นี่บ่ได้ อันนี้
มันยุงบ่หลายบ่
บ่ค่อยหลายเพราะแต่อันเอาหญ้าออกนี่ แต่กี้
อ๋อ
มีป่าหญ้าโอ้
ยุงหลายแฮง
วิธี กันได้ยี่กับธรรมชาติแล้วตะไคร้หอม ที่ปลูกอยู่แถวนี่มัดเป็นสายไป
จุดจุดบ่หรือ
บ่แล้วยองยองยองแล้วก็ห้อย
โอ้
ปลูกหอม
ตะไคร้หอม
แม่น
ซอยได้แม่นบ่
ก็ได้ระดับหนึ่งก็บ่ว่าดี สุดออก
โอ้ตาย หาเงินง่ายแฮง เฉพาะหมูปีละสองแสนควายเด้อบ่ครับ <laughs> ควายเกือบควายจักโตก็สามสิบ
สามสิบ
ปีหนึ่งขายเท่าใดก็ บ่ต่ำ
แล้วแล้วแต่อันนี้ก็
แต่ว่าแต่ว่าบ่ขาดคือได้ขายทุกปี
แม่น
บ่ต่ำกว่าแสน
ปีนี้ ปีนี้ก็ว่าสิขาย ตกแรงจักหน่อยก่อนถอดควายเถิกออก
โอ้ เฮ็ดสองเท่า
แต่กำลังเป็นบ่าว
เฮ็ดสองเท่า สุดยอด
นี่ได้เงินไว้นี่
สุดยอด สุดยอดอีหลี
แต่ว่าต้องพิถีพิถันแน่เพราะว่าเลี้ยงเล็กน้อยเนาะ
อ๋อ
<laughs> เลี้ยงเล็กน้อยมัน มันยากก็เลี้ยงผู้ใหญ่เลย <laughs> ให้เข้าใจว่าให้เข้าใจว่า
โอ้ตรง
ตัวนี้พิถีพิถันแน่ตัวนี้
เออตัวนี้แยกออกจากแม่แม่นบ่ครับ
งานป้อง
แม่แม่เพิ่นอยู่ไสนี่
พูดยิบ
โอ้อยู่มุมสุดพุ่น
มุมจุดนะหมูแม่สาวท้องแล้ว
โอ้ โอ้ตัวนี้เขาจองไปแล้ว
เขาจองแล้วเมื่อตัวแม่อยู่ในนี่
หุ้ยขนาดนั้นน่ะ
นี่จองหมดตัวอ้อท้อง
ทั้งไหนเขามาจองแนวนี้ครับ
เมื่อนี้บ้านแถวเฮ้านี่ละแถวบ้านเฮ้านี่
โอ้เขา
ต้นต้นนี้เขาก็จองแล้วนี่ท้องจะคลอด ปลายเดือน
โอ้ตัวนี้จองฮอดในท้องแล้ว
เมียนตัวสมนั่นก็จองแล้วนั่น
<laughs>
ถ้าผู้ใดที่เอาหมูอยู่นี่ต้อง
ต้องจองไว้
จองจองไว้ยังไง
อะไร
นี่ยูเรตเขาสิมาเอาห้าสิบตัวนี่มันบ่ได้ให้ตัวละสองพันเต็มเลยนี่ห้าสิบตัวแสนหนึ่ง
บ่มีให้
บ่มีให้บ่ทัน
โอ้
ถ้าอยากได้ก็คือจองไว้ยังไง
คือ สมมุติว่า โลโลควายออกเล่นหมูมันมันเป็นจั่งใดครับบัดนี้หรือ
มันมันคนละอย่าง
เออหรือจั่งใดมันเป็นจั่งใดครับ
ตัวนี้ได้ไว้
ครับแต่ว่า
ตัวนั้น ได้ซ่าอยู่แต่ว่าก็ถาวรคือกันเลย
เออ มัน
ขี่ก็ได้ขาย
โอ้
<laughs> ขี่ก็เป็นขี่ก็เป็นเงินเลยนั่น
แต่ว่า
พี่กายนี่เครื่องเดียวนั่นขายบ่เบิดนั่นได้สี่หมื่นเอา
เลี้ยงควายเลี้ยงควาย
นี่นี่คันเตรียมนี่ ห่วย หกเจ็ดหมื่นบ่รุดดอกมัน
แต่ขายขี้เนาะครับ
แม่น
โอ้สุดยอด เฉพาะไอ้
แต่ว่าสรุปแล้วแพ้ตัวนี้
ขาย ครับ
แต่ว่าตัวนี้ ต้องพิถีพิถันแน่เด้
เลี้ยงควายหลายว่านั่นเฮ็ดแนวใดบัดนี้มีมีป่าหญ้าอยู่บ่ เลี้ยงปลูกหญ้าบ่โอ้มี
บ่บ่บ่แต่แต่กี้มีอยู่นี่ล่ะกับอยู่ใต้แน่
โอ้เลี้ยงแบบง่ายๆแบบง่ายๆเลยติเนี่ย
อยู่ให้ใต้แน่ ง่ายๆธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
โอ้ โอ้ โอ้คักอีหลีนะครับฝีมือแบบ
นี่ ปลูกหญ้านี่งามคือหยังนี่ขี้หมู
ฝีมืออีหลีนะแบบว่ามันบ่แม่นว่า อู้แบบมืออาชีพแรงอะ <laughs> อุ้ย
ตัวนี้ก็ไปนำเสื้อเข้ามาสมเอง สมเอง ไปซื้อน้ำเชื้อเขา
อู้ฝีมือขนาด อู้ยอมรับเลยครับ สุดยอดสุดยอด ถูกจองไว้เบิด
นี่หมูว่าหันได้พอเดือน
ตายๆ
กำลังใน
โอ้นี่ล่ะ
กำลังพอตอนนี่บ่ได้ตอนนี่ยากนี่ นี่
อุ้ย มันตกใจมันตกใจโอ้
บ่เตือนดอกลูกลูกลูก
โห
ยันพาลูกลูกขึ้น
โอ้นี่แม่สาวแม่นบ่ครับ
แม่น
ท้องแรก
ตรงเลย
ได้จักตัวได้หกตัว
เหลืออยู่เจ็ดตัวหมูสิบตัว
หมูสิบตัว
สิบตัวนั่นมันมันสิเสียมาแต่ในท้องมันสามตัว
โอ้
เพิ่น เสียจนบ่นี่เลย เพราะว่าอัน เพิ่นเจ็บท้องก็นอนพลิกนอนฮ้อนเนาะ
อ๋อ
เต็งท้องเต็งลูกเจ้าของตายในท้อง
อ๋อ
ออกมาจน ซ้ำแล้วโตมันนะ
เบิ่งที่หมูหำอยากเลี้ยงอยู่บ่หำ
แล้วแต่
เนี่ยแต่
อยากเลี้ยง แล้วแต่ โอ้ ตัวนี้มันบ่ได้ บ่ได้แบกหญ้ายาก
บ่ได้แบกหญ้า
โอ้รายได้ก็
เลี้ยงง่ายกว่ากล้วยแต่ว่าต้องพิถีพิถันคนละอย่าง
โอ้
ใส่ใจคนละอย่างเพราะว่าตัวนี้
เขาเป็นโรค เขาเป็นโรคแบบว่านี้โรคเขาดูแลโรค
โอ้ยเฮารักษา บัดนี้
เอ้อ
คือ
กินน้ำมันจ้ะ
คันธรรมดาจะมาอย่างนี้แขกมาอย่างนี้นั่นคนนี้นั่น ข่อยมีน้ำยาตัว
โอ้ฆ่าเชื้อล้างเชื้อ
แม่น ในคอกเฮานี่ก็สี่ห้ามื้อก็ฉีดเทื่อนึง
โอ้
เข้ามานี่ต้อง
ก็
จุ่ม
จุ่ม
อ่างน้ำฆ่าเชื้อ
โอ้ฆ่าเชื้อซะก่อน
พอที่เขาล้างคอกเขาก็ฆ่าเชื้อ
โอ้เขาเขาอ่อนไหวแน่ตินี่เนาะครับ
บ่แม่นว่า ฮะ
เขาอ่อนไหวต่อโรคแน่แม่นบ่
ก็บ่นว่าเนี่ยเฮาป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันเนาะ
อย่าประมาท
โอ
เพราะว่าคันเป็นมาแล้วมันเอายาก
้
พวกอหิวาสายพันธุ์ใหม่นั่น นั่นละ
ได้ใช้ได้ใช้ไฟสีอยู่บ่ครับหรือ
อหิวาแอฟริกานะ บ่บ่ธรรมดาธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะ
เป็นใช้
ไม่ธรรมดา
คือบ่ใช้ไฟไล่แมลงเป็นสีมันเป็นแนวใดครับ
โอ้ย ทำล้อมาแรงมา <laughs> มันดีแต่ ที่ใหม่ๆนี่ล่ะ ต่อไปก็ นั่นเห็นบ่อยู่คอกควายนั่น จำล้อมันไปกัดควายนั่น
คือ
อายุใช้งานมันบ่โดน
อืม หมู ให้อาหารเวลาใดล่ะครับนี่
ให้เช้าให้แลง
มื้อนี้ให้ไปเรียบร้อยแม่นบ่ครับ
ให้ไปเรียบ
โอ้โอ้เนาะ โอ้มันก็สิมันก็สิรู้คือกันเป็น
อืม
โอ้
ว่าคันแม่นหมูอันนั้นมันออกก็ได้นี่
คัก
มันต่ำ
หมูหมูป่าเนาะครับอยู่
ๆหมูป่าหมู เขียดซำนั้นมันโดดไปโดดได้ม่วนนี่บ่โดดได้นี่
เออ
แต่ว่า
ขึ้นอยู่แม่นบ่ครับ เขา
ขย่ามมันนี่ก็ขาหนาขึ้นค่ำอยู่แล้ว
เออ <laughs> น่ารักแท้ครับ
พอตอนแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตอนเนาะ
ก่อนจะปล่อยออกต้องตอนแม่นบ่ครับโอ้ต้องต้องต้องรู้จักวิธีการตอนหมูอีกแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้มันต้อง
ให้เฮ็ดให้เขามาตัวอย่างเรียบร้อย
มันต้อง มันต้องศึกษาพร้อมก่อนเราสิเลี้ยงมันต้องมาศึกษาพร้อมก่อนนี่ครับแม่นบ่
ตอนให้เขาพร้อม ให้ธาตุเหล็กให้ วัคซีน
ไอ้ตอนเฉพาะตัวตัวตัวผู้แม่นบ่ครับ
แม่นตอนแต่ตัวผู้
โอ้ที่มีไข่หำข้างหลังน่ะเราปาดออกแม่นบ่ครับ
ปาดออก
โอ้มันก็ใช้ยาสลบแหน่บ่ครับนี่
บ่บ่ บ่ได้สลบหยัง
เอาสดๆเลย
สดๆนี่ล่ะใส่ยา
โอ้ผมบ่กล้าเฮ็ดดอก
มันก็มียาใส่โอ้ยตอนปล่อยแล้วแล้วมันหัน บ่เจ็บบ่เม็ด
<laughs> บ่ โอ้
ก็มียาใส่ให้มัน เนี่ย
โอ้
ถึงยาใส่ถึงยา
นี่ เนาะ
แต่ว่าพวกเขาเฮ็ดง่ายเขาเฮ็ดง่ายเด้ เขาบ่ได้ใส่ยาได้หลายอย่างปานนั้นเลย
โอ้คันคันสิมามาติดต่อซื้อลูกไปเลี้ยงนี่ต้อง
จองล่วงหน้า
จองล่วงหน้าเป็นเป็นปีพุ่นเด้ครับแม่นบ่นี่
บ่กะ สมมุติว่าชุดนี้มันออกนี่ นั่นมันออกไปแล้วนั่น
อ๋อเริ่มสมนี่จองแล้ว
จองแล้ว
โอ้
นั่นแม่นั่นสมมติผิดนั่นเขาก็จองแล้วนะ บ่ทันได้ว่าผ่านบ่ผ่านนะ
โอ้แต่ว่าจองไว้เลย
จองไปเลย
โอ้ครับ ราคาราคานี่ตายโตคือพันแปด หรือ
ตอนนี้ตอนนี้ราคานี่อยู่ แต่ว่ากับเบิ่งสภาพ
โอ้ต้องต้องเบิ่ง
ทั้งหน้าน้ำค่า หัวอาหารขึ้น
อ๋อครับปรับตามสถานการณ์เนาะ
อันนั้นอันนี้ขึ้นกับ แม่น
ครับ
เพราะว่าหมู่เขาขาย สองพัน หมดแล้วเด้
โอ
แต่ว่าตัวนี้ยังยืนให้ลูกค้า
้
พันแปดร้อย อยู่
จักเดือนพร้อมออกนี่มันสอง
ไป
ที่พร้อมออกจากไปออกไป
ออกจากแม่นี่บ่
ออกจากแม่
คัน ถ้าพวกเขาอันนี้เดือนหนึ่งเขาเสียออกจากนม
โอ้
แต่ว่านี่สิให้เดือนกว่าออกจากนม
โอ
บ้านนี้ก็สิ้ไปพักอยู่ประมาณ ธรรมดาเต็มที่สี่สิบห้ามื้อ คัน ถ้ามันสมบูรณ์ก็สี่สิบมื้อก็ออกได้แล้วไป เอาไปขุนได้แล้ว
โอ้
สี่สิบมื้อสี่สิบห้ามื้อเต็มที่
สี่สิบ เดือนเดือนกว่า
แต่ว่ามันอยู่นี่ ส่วนมากมันสิสี่สิบมื้อนี่ก็ไปได้แล้ว
โอ้นี่วิธี
อ๋อคันมันสมบูรณ์ถ้าบ่สมบูรณ์
ที่เลี้ยงหมู
ถ้าตัวใดบ่สมบูรณ์บาดนี้บ่ให้ไปได้บาดนี้
อ๋อคือคือมันบ่แข็งแรงแม่นบ่ครับ
อืมตัวใดบางเทื่อมัน
คือมัน
สิว่ามันบ่สมบูรณ์ละ
ครับ
บ่มั่นใจย้านเอาไปเราย้าน
อ่า
บอกง่ายๆเอาไปก็ คันผู้ดูแลบ่ดีก็ เกิดไปตายก็เสียเงินซื่อๆพันกว่าบาทก็
โอ้
ก็บ่ให้อยากให้เป็นแนวนั้น
ครับครับ อ๋อสุดยอดสุดยอด นี่แหละ